วันนี้เราจะมาทำจิ๊กซอว์ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เพื่อเป็นการฝึกสมอง ฝึก IQ และเราก็ทำเป็นของเล่นให้กับตัวเราเองได้ค่ะ คราวที่แล้วคุณครูให้เด็กๆวาดรูปสวยๆ อะไรก็ได้ตามจินตนาการ แล้วก็ระบายสีเตรียมไว้ใช่ไหมคะ งั้นเรามาดูวิธีสร้างงาน ให้ภาพที่วาดมาทำเป็นชิ้นๆ แล้วนำมาต่อกันใหม่ให้เป็นภาพเดิม โดยใช้เวลาไม่นานนะคะ ภาพนี้เป็นภาพที่คุณครูสอนนักเรียนไว้นะคะ ว่าวาดง่ายๆ ก็ออกมาเป็นภาพนี้เห็นไหมคะ มีเส้นโค้ง เส้นตรง เส้นเฉียง วงกลมนะคะ ก็ออกมาเป็นภาพนะคะ สัตว์ประหลาดสวยงามน่ารักนะคะ เอามีอีกค่ะที่ครูอุ๊ดสอนไว้นะคะ มีภาพนี้อีก ภาพนี้เป็นภาพที่ครูอุ๊ดเอาตุ๊กตาจากที่บ้านนะคะ มาตั้งให้นักเรียนดูว่านักเรียนอาจจะสเก็ตแบบตาม แล้วนักเรียนก็เติมแต่งนะคะ คุณครูก็นำภาพนี้ มาวาดให้นักเรียนดู แล้วมันไม่มีโซฟา ไม่มีผนังอะไรทั้งสิ้น เพราะนั้นเมื่อนักเรียนวาดภาพ นักเรียนก็ควรจะมีสีระบายให้ทั่วเลยนะคะ ให้ภาพนั้นเกิดความโดดเด่นขึ้นมาโดยใช้สีให้สวยงามนะคะ ตัดกันด้วยนะคะ นำรูปภาพวาดมาวัดขนาด โดยตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกบ้าง เพื่อไม่ให้ใหญ่เกินไป การทำตัวต่อจะใหญ่มากและหาแผ่นกระดาษแข็งมารองรับตัวต่อไม่ได้ ถ้าเราจะวัดขนาดที่ทำ ง่ายสวยงาม ควรให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีความกว้างความยาว ได้ระดับเท่าๆกันนะคะ สมมุตินักเรียนดูนะคะ คุณครูใช้8นะคะ นักเรียนก็ วัดลงมานะคะ8เช่นกันนะคะ เป็นกรอบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ8นะคะ8เช่นกัน เสร็จแล้วเราก็ขีดเส้น พอเราต้องการแค่นี้ด้านนี้เราไม่เอานะคะด้านนี้เราไม่เอา เราก็พอวัดได้เสร็จปั๊บเราก็ขีดนะคะขีด เพื่อเราจะเอาแค่ภาพ ตรงกลางนะคะเสร็จแล้วด้านนี้เราไม่เอาด้านนี้ไม่เอาตัดทิ้งนะคะ เราก็จะได้ภาพ เล็กๆพอสมควรที่เราจะหาแผ่นรองได้ง่ายๆนะคะ และเราก็จะนำภาพนี้นะคะไปวางบนกระดาษลังที่เตรียมไว้แผ่นที่1นะคะ โดยใช้ปากกาหรือดินสออีก็ได้ขีดรอยขอบรูปทั้ง4ด้านไว้นะคะ ถ้าเรายังดึงออกไม่ได้เราก็กรีดซ้ำๆนะคะ เพื่อเราจะยก กระดาษข้างในสี่เหลี่ยมนั้น ออกให้ได้นะคะ ต้องค่อยๆ ได้แล้วค่ะ เราได้สี่เหลี่ยมรูปที่เราเอาภาพวางนะคะ เมื่อเราได้กระดาษ ตามที่เราได้ทาบกับรูปแบบนี้ไว้แล้วนะคะ เราก็อันนี้วางไว้ก่อนนะคะ ส่วนภาพกระต่ายที่ได้พลิกด้านหลัง ใช้กาวทานะคะ พลิกกลับมา วางไว้บนกระดาษที่เราตัดออกเมื่อกี้ ผนึกกับกระดาษลังที่ตัดมาให้เข้ากันสวยงาม รอให้กาวแห้งก่อนนะคะ แล้วเราจะกลับไปทำส่วนอื่นก่อนนะคะ อันนี้รอให้กาวแห้งก่อน นำกระดาษลังที่ถูกตัดออก เหลือเป็นกรอบทะลุ เป็นคล้ายกับหน้าต่างนะคะ มาวางทับบนกระดาษลังแผ่นที่2ที่เราเตรียมไว้ นะคะ วาง เสร็จแล้วพอวางปั๊บ ตรงนี้ไม่สวยงาม ก็เราก็ควรจะ ตัดออกนะคะ ให้เท่ากัน ส่วนนี้เราไม่ต้องการ เราก็ตัดออก นำกระดาษลัง ที่มี ส่วนทะลุ มาวางทับชั้นบนดูนะคะ ว่าที่เราทำนั้นสวยงามดีแล้ว ลำดับต่อไป เราจะใช้กาว ทาขอบนะคะ กลับด้านใช้กาวทาขอบ จากนั้น เราก็มา ประกบ กับกระดาษลังแผ่นที่2ที่เราเตรียมไว้ให้สนิทเลยนะคะ และเรารอจนกว่ากาวจะแห้งเราจะวางก่อนนะคะแล้วเราจะทำชิ้นเดิม เราจะทำชิ้นนี้ต่อนะคะ เมื่อรูปกระต่ายผนึกกับกระดาษลัง ติดสนิทดีแล้วนะคะ กาวแห้งสนิท เราก็นำรูปกระต่ายนี้มาออกแบบว่าเราจะตัดออกเป็นกี่ชิ้น เมื่อวาดวางแผนได้แล้วเราก็ตัดออกให้เป็นชิ้นๆนะคะ วางแผนสมมุตินะคะ เราก็จะใช้ การกะประมาณเอานะคะใช้ EE วาดลงมานะคะ แล้วเราก็ ลองวางแผนดู สมมุติเราจะตัดตรงนี้ ตัดโค้งบ้าง ก็ประมาณสัก 5-6 ชิ้นพอนะคะ ได้ละ1 2 3 4 5 6 ชิ้น พอแล้วค่ะ ที่เราวางแผนไว้เอาละค่ะต่อไปนะคะ เราเริ่มตัด เวลาเราตัดเราน่าจะใช้ไม้บรรทัดช่วยนะคะ เราวางแผนไว้ว่าเราจะตัด เราก็ตัดเลย นักเรียนใช้คัตเตอร์นักเรียนให้ผู้ปกครองช่วยหน่อยนะคะ ได้แล้วนะคะ1ชิ้น ตามที่เราวางแผนไว้ วางแผนไว้ตรงนี้อีก เมื่อเราได้นะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ นำจิ๊กซอว์ มาต่อลงในแผ่นที่เราได้ทำเตรียมไว้นะคะ อันนี้ สนิทแล้วนะคะ แห้งนะคะ เราก็ต่อให้เป็นภาพเดิม ถ้าสมมุติว่าเขายังขยับไม่ลงเราสามารถที่จะกรีด กระดาษลัง ให้เขา ได้สามารถใส่กรอบลงไปได้นะคะ ตกแต่งค่ะ เราก็ได้ของเล่นของเราเองแล้วนะคะ ชิ้นส่วนที่เราจะตัดออกนี้ เราอาจจะทำให้ยากขึ้น อาจจะทำเป็นแบบซิกแซกหรืออาจเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยมันก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่ความยากง่ายที่นักเรียนอยากจะสร้างเล่นให้ยากๆแต่อันนี้คือตัวอย่างนะคะที่คุณครูทำให้นักเรียนดูแล้วนักเรียนก็จะได้ ของเล่นที่เป็นของตัวเองเป็นชิ้นเดียวในโลกค่ะไม่มีใครเหมือนนักเรียนเลยนะคะเสร็จแล้วค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆกับสิ่งที่เราได้เรียนรู้ กันไปในวันนี้ ครูเชื่อว่าเด็กๆสามารถนำกลับไปทำร่วมกับผู้ปกครองที่บ้านได้อย่างสนุกสนานนะคะ และที่สำคัญเด็กๆอย่าลืม ส่งภาพถ่ายผลงานมาที่แพลตฟอร์มของโรงเรียนไผทอุดมศึกษา ตามวันเวลาที่กำหนดด้วยนะคะ วันนี้ครูคงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้านะคะ บ๊ายบาย